มันยข้าหลังเาลื่นไม่เป็นล่ะขันนดามไ่้มึิงลงมาขี่ให้พี่พีด้วยนะเมื่อกเมื่อกี้เมื่อกี้ไม้เกือบล้มใน้แล้วนะดีนะสลับขาทันเมื่อกี้แม่งจมจมเกือบตาแล้วติดก่อนที่ใครบอกไปนะเดี๋ยวเารองมให้อยู่ แล้วมันก็เอาน้ำไปพรมๆไว้ดูแล้วมันก็จิดจ้าเลยไม่ตัวไม่ไีขึ้นง่ายเหรอวะเปิดไม่ดีมันคือดีโม่เปิดเปๆไลน์ใหม่ไม้ได้มันจะตายไม่ได้เอาไหมว่า KTM พังแล้วจิ๊บหาย่จ้ไม่ยินทังเองเรียบร้อยเออเลิกเออเลิกแล้วเรียบร้อยเอาแล้วเว้ยเซลโดนเองเว้ยน้ำน่าจะเข้าไปน้ำน้ำมันใช่น้ำมันย้อนไปอีกไหมน้ำน่าจะเข้ากรงอ่ะ เสียงแปลกๆลไปแล้วมื่อกี้ตอนตอนที่ตรงนี้มันปวดปวดแล้วปันขมวงว่าวาเปิดอ่ะอ้นั้นที่จับรถจับจับง่เดียวเขาทำไม่ไหวเดี๋ยวไปลงเพจไปลงเพจให้คนด่าเล ภาพภาพนี้เหมือนที่มาเลยเลยขึ้นเนินมาอยู่ปึ๊บนี่ไงแล้วมาแล้วไอ้ไม้ไอ้ไม้เตียนคัดอยู่บนเนินใช่แล้วสูบมันติดเหรอใช่ครับกลับแล้วท้องเปียกยังไหมเปียกแล้วพื้นเย็บแม่งคน้ำเข้าย อันนี้น้ำฉ่ำลอยๆอยู่นี่เข้าเหมือนกันนะแต่ว,ว่าตีนยังไม่เปลี่ยกเอ,อ,อย้เอออยแยวคลองอะไรแล้วอ่ะเปลี่ยกอะตีนเปลี่ยกอะนีโอ้สุดยอด มมไม่ถึงตรงไหนน้ำมันเชื่อผมไม่ถึงตายเลยรถผมมันพิเศษกว่าชะนั้นพี่ดูให้หน่อย้อนน้ำมันอะไรวะเดี๋ยวดูเดี๋ยวไม่ดูโอ้โหจับรถตรงยังตรงยังเอียงต้องเอียงไปเยอะๆน้ำมันเครื่องขาวไหมไม่ตามมันเครื่องดำไม่ขาวไม่นมไหมขาวเพราะว่าไม่เป็นนมใครใส่นมเข้าไปไม่เป็นนมก็โอเค